โอ้โห ทำแล้วเนี่ย บ๊ายบายตรงนี้ไหมนั่งตรงนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวดินั่งเป็นเพื่อนตรงนี้ดูพี่แอนพี่เกียร์พี่พีขับรถกลับบ้านใช่ไหมครับ โอ้บ๊ายบายบ๊ายบาย ได้ มิก้ารู้เปล่าว่าใครกำลังจะมารับเราวันเนี้ยเป็นวันที่พิเศษนะมิก้า
ยี่สิบกับใคร
กลับบ้านเราสิครับเพราะวันนี้เดี๋ยวจะมีคนน่ะนั่งเรือมารับเราใช่มิก้าเคยเจอลุงวันไหมลูก ลุงวันที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าลุงเดย์ครับ แต่ดีอยากโทรหาลุงเดย์เหมือนกันมิก้าฮัลโหล
นี่จะถึงในท่าเรือเดี๋ยวพี่ไปรับนะ
โอเค
อายุ อายุก็รออยู่นะตรงนี้
เดี๋ยวลุงเดย์ลงเรือโทรมานะครับ
กูมานะ โอเคโอเคครับ
โอเคไหมครับ
โอเค
อ่ะถ้างั้นเราต้องไปบอกมิย่าแล้วไปบอกมามีต้องเตรียมตัวแล้วไปเลย โอเค
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะนั่งเรือ
ไม่ใช่กำลังจะนั่งเรือครับที่รักเรากำลังจะเดินเพื่อไปขึ้นเรือครับ
โอ้ยโอ้ยฉันจะข้าม step ช่วงเดินก็ได้ไหมเนี่ย
เอาโถทำไมคุณต้องข้าม step นี่ทุกคนคุณภรรยาของผมอะเปลี่ยนไป
วันแรกๆอะเธอมันไม่พูดกวนประสาท
ไม่เป็นน่ะผมอยากจะ
พูดอะไรกันพูดน้อยๆพูดน้อยๆไม่เชื่อลองไปดู On the Run เทปแรกๆดิเดี๋ยวนี้โอ๊ย
ใครพูดน้อย
พูดเป็นต่อยหอยเลยพูดเหมือนอัดอั้นอะเหมือนชีวิตก่อนหน้านี้อัดอั้นมาไม่ค่อยได้พูดอะไรอย่างเงี้ย
ผมเหรอ
ตัวตนที่แท้จริงของผมก็คือตอนที่ผมพูดเยอะนี่แหละครับ
แปลว่าก่อนหน้านี้สตรอเบอรี่เหรอ
คนเรามันเขินอะ เข้าใจไหม คะโอ้โห
โอ้โห
so nice
เมียได้เป่ากระยายมาให้เราต้องกลับบางไหน
ให้ลุงนบกลับบ้านเลยไหมคะหรือยังไง
อ๋อให้กลับเลยค่ะ
เรากลับได้เลย
พอลูกเขา matching รองเท้ากันนะจ๊ะ
พี่เดย์วันนั้นเขามาบ้านผมไงบอกเฮ้ยป๊อก
ใช่
อยากไปเกาะเกร็ดป่ะผมจะบอกว่าผมอยากไปวันที่เราไปขับเจ็ตสกีกันอะ
เรายังบอกอยู่เลย อ่า
มันมีร้านมีอะไรดูชิคดูอะไรเต็มไปหมดเลยนะแต่เราไม่รู้จักเคยไป
ใช่ ใช่ทีเนี้ยพี่เดย์บอกว่ามีร้านหนึ่งแถวนี้เดี๋ยวพี่แบบขับเรือมารับเน่มาแล้วเหรอ อุ้ยมาแล้ว
ไหนอะ โอ้โห
นี่เล่นใหญ่ไปป่ะเราอ่ะโอ้โหอะไรขนาดนั้นโอ้โหจนเขาได้ยินไปถึงนู่นแล้ว โอ้ยโอ้ย แกช้าๆลูกใจเย็น พ่อก็จะสะดุดอีกโอ้ยสวัสดีค่ะ อันนี้เราจะไปใกล้มากเลยนะทุกคนก็คือจากตรงเนี้ยเราจะไปตรงนี้จิ้งแค่ตรงนี้เลยห้านาทีถึงเลย อ่าคุณใส่ชูชีพ
เราอยู่ตรง
มีย่าค่ะชูชีพไม่ได้ใส่แบบนั้นลูก ใส่ให้มันถูกวิธี มั่วจริงๆ
ตรงกัน
ฮัลโหล นี่ถึงแล้วลูก
ผมไม่เคยรู้เลยว่าร้านใกล้บ้านขนาดเนี้ย
จริง
นี่คือมาไม่ถึงสองนาทีอะ
จริง โอ้ยแถวบ้านคาเฟ่ชิคเด้อ
พี่ครับผมอยากรู้เกาะเกร็ดนี่คือยังไงนะ
ก็คือจริงๆเกาะเกร็ดมันมีพื้นที่ สองพันหกร้อย ไร่
สองพันหกร้อยไร่
สองพันหกร้อยไร่
น้ำล้อมรอบเลย เป็นลานกันเลยแต่ว่ายังแบบ
ยังไม่ได้เปิดเต็มที่โอ้ชิวชิวโห
น่ารักเนาะ
แต่ว่าพระอาทิตย์ตกเนี้ย
ถ้าเกิดเรามาเกาะเกร็ดเนี่ยถ้าผมอยากอยากพาลูกๆมาอย่างเงี้ยกินข้าวเช้าอะไรก่อนก็เราก็ไปทำกิจกรรมมันก็
ได้เลยก็ขี่จักรยานเอ่อเอาจักรยานมาก็ได้
เช้าอะไรอย่างเงี้ยจะดี
เออช่วงเช้าก็น่าจะดีแต่อีกหน่อยพาเพื่อนมาเนาะตรงหน้าน้ำอะสวย
ใช่
มองเห็นหลังคาบ้านเลยจ้ะ
เอาแรงๆเลยนี่ไม่เอา
โอ้โหได้ยินชัดเลยว่าเอาแรงๆเลยอ่ะ ใช่ไหม
เอาแล้วจ้ะสองแล้วจ้ะ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนกนกจิ๊บอยู่สองตัวในนี้พ่อพ่อไอรู้แล้วว่าฮิปฮอปอ่ะมันต้องมั่นใจในตัวเองสูงนะแบบไม่แคร์อ่ะไม่สนใครจะพูดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เพราะว่าอะไรอ่ะ
นี่ดูพี่เดดิเขาใส่หมวกเขามันก็มีป้ายอยู่ข้างนอกเขาก็ไม่เห็นแคร์เลย หัวเราะอะไร หัวเราะอะไร
นั่งตรงนี้โอเคไหม
โอเคโอเคโอเคครับ
โอเคค่ะ มันไม่ใช่แค่กุ้งแม่น้ำย่างแต่มันเป็นกุ้งแม่น้ำทอดกระเทียม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะฮะว่าย้ายบ้านแล้วไม่ใช่เหรอทำไมกลับมาอยู่คอนโดอีกวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมตื่นเต้นมากผมนอนแทบไม่หลับเลยนะทุกคนผมเนี่ยจะต้องเข้าไปที่ที่ผมไม่ค่อยอยากจะเข้าไปสักเท่าไหร่ก็คือ โรงพยาบาลนั่นเองนะฮะการผ่าตัดครบรอบหกเดือนครั้งนี้ก็จะเป็นการ check up ใหญ่นะสแกนแบบ MRI นะครับต้องเข้าไปอยู่ในเครื่องที่เหมือน tube เล็กๆที่ร่างกายเราเข้าไปแล้วอยู่แบบพอดีเป๊ะเลยแทบจะไม่มี space ไม่มีอะไรเลยเสียงก็ค่อนข้างที่จะดังมันอึดอัดกว่าเดิมคือเราต้องอยู่ในนั้นเนี่ยนานถึงหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีอันนี้คือครั้งที่แล้วนะฮะครั้งนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมต้องอยู่นานขนาดนั้นหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมหวังว่าผมขอเถอะสาธุ ก็ขอให้ทุกอย่างออกมาโอเคด้วยเถอะนะครับผมโอเคครับไปครับ มันไม่ง่ายเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ค่ะไม่ไม่ขยับค่ะ
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณดู
ไม่น่ากลัว ชิวๆพ่อ
ถ้าแลกกันได้ผมจะให้คุณเข้าแทนนะ เอ้าเชิญนั่งเก้าอี้นี้เลยนี่สงสัยนะเอาไปทำอะไร
พ่อเธอก็เคยบอกแล้วไง
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ลุกยากไงแบบเขามีปัญหา
อ๋อ
มันจะได้เก้าอี้สูงหน่อยไง
อ๋ออันไหนผมขอลองหน่อย เออ
มันจะลุกง่าย
เออดีนะเก้าอี้
เธอไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เธอเธอจะเออทำไม เธอจะเอออะไร ฮะ
นะครับผมถามเลยครับวันนี้เนี่ย
อะไรนะคะ
นานไหมครับ
วันนี้จริงๆแล้วประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะอืม
สี่ห้าโอเคครั้งนี้แล้วทำไมผม
ทำงานครั้งครั้งที่แล้วมีเส้นเลือดด้วยค่ะที่ดู
นานมากเลยครับ
อ๋อ ดูเส้นเลือดด้วย
เส้นเลือดด้วย
สมองอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้ฉีดยาด้วยก็เลย
อ๋อ อ๋อไม่ได้ฉีดยาด้วยอ๋อไม่ต้องฉีดอะไรเลยไม่ต้องฉีดโอเค
อ๋อใช่ใช่ไม่ได้ฉีดสีใช่ใช่ วันนี้ไม่ต้องฉีดสี
โอ้โห นี่นี่เป็นข่าวดีนะ
ใจเย็นๆเบาๆ ใจเย็นๆ คุณคะสำรวมในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะคุณคะ
ตื่นเต้นนะสี่สิบห้านาที
คึกมาจากไหนงงมาก
ตื่นเต้นนี่แต่มีอันหนึ่งที่ผมต้องคุยกับหมอคือ ผมยังรู้สึกแบบแปลกๆนิดนึงนะที่หัวแล้วก็จะให้คุณหมอดูจุดตรง นั้นด้วย ว่ามันเป็นตุ่มอะไร
อยากให้คนดูดูไหม
ผมแอบรู้สึกว่าร่างกายผมอ่ะ
อยากดูไหม
มันชอบอยากดูอ่ะ
ซูมเข้าไป นี่เห็นใช่ไหมเนี่ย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  สามจุดตรงเนี้ยตรงเนี้ย
กลัว ผมไม่กล้าจับไม่กล้าแตะเลยนะเหมือนแบบ
คุณคะ สรุปโดนฉีดสีด้วย
โอ้ยอย่าบิ้วอย่าบิ้ว
ไม่ได้บิว
โอ้ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไม่ครั้งที่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมมันโดนให้น้ำเกลือเยอะมากและนานตรงนี้ยังเป็นไตๆอยู่เลยใช่
จริงเหรอ เส้นเลือดยังเป็นไตๆอยู่เลยเหรอ
ใช่
โถถังกระมัง
ผมซื้อของออนไลน์อยู่แป๊บนึง
ขนาดกำลังจะเข้า MRI แล้วยังช้อปปิ้งซื้อของออนไลน์
ครับขอหนึ่งนาทีแป๊บนึงครับแป๊บเดียวครับ
อ๋อได้ได้ค่ะ เขามาตามแล้วเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวมันหมด ดีนะผมไม่ได้สับยันอะไรมา ไม่งั้นไม่ไม่เข้าเลยนะ
โอ้โห ไปจ้าไปจ้า
ขอให้โชคดีครับ
บ๊ายบาย
แต่ว่าอยู่ในเครื่อง MRI นะผมเกิดอะไรขึ้นมาไม่รู้มีอยู่สี่อย่างพออยู่ในเครื่องเขาห้ามขยับไม่กล้ากลืนน้ำลายอ่ะ
เกินไป
จริง
จริงเหรอ
พอกลืนปุ๊บแบบหัวผมขยับอันอันแรกอันสองคันอยู่ดีๆคันคันหน้าคันอะไรขึ้นมาไม่รู้คัน คันคันไม่พอคันแล้วปวดตอดปวดตอด มันก็เป็นปกติของธรรมชาตินะมาอยู่ในเครื่องนั้นมันมาพร้อมกันสลับกันไปสลับกันมากับอันสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมครับเมื่อย
ไม่อะไรคะ
เมื่อยทันทีทั้งๆที่ไม่ทันทำอะไรนอนอยู่เฉยๆเมื่อยมันกลายเป็นเกร็งอ่ะ
เนี่ยเราไม่ปล่อยใจสบายอ่ะเราไม่ปล่อยใจ
โอ้ แต่ดีไม่ปวดฉี่ดีไม่ปวดฉี่ ครั้งนี้เราอยู่ได้ไงวะชั่วโมงครึ่งอ่ะ โอ้โหไม่อยากครับ
ขี้บ่นจร
เหริอ
งๆเอ้ย
ก็
ตื่นเต้นมากเลยครับคุณหมอ
แล้วเป็นไงฮะที่ผ่านมา
เอ่อที่ผ่านมาผมพยายามใช้ชีวิตแบบแทบจะปกติเลยแต่จะมีบางครั้งที่หัวแบบรู้สึกแปลกๆนิดนึงไม่ไม่ได้ปวดหัวหรืออะไรนะครับแต่อาจจะด้วยที่มันเส้นประสาทมันไม่ได้นั่น
ครับ มันชาชา
หรือเปล่ากับบางทีเวลาอยู่เฉยๆเนี่ยบางทีก็รู้สึก มีอะไรอึ้มๆที่หัวนิดนึงแต่ไม่มีอาการมึนหรือปวดหัวอะไรเลย
โอเคขออนุญาตดูแผลนิดนึง
แต่อ้ออีกอันนึงจะรบกวนคุณหมอช่วยดูให้นิดนึงผมไม่แน่ใจว่ารอยแผลเลยอะครับ มันมันมันเหมือนมันมีอยู่เป็นสองสามเม็ดนะครับ
อ๋อตรงนี้ปะครับ มันเป็นมันเป็น เส้นผมเส้นผม
เส้นผม
ที่มันหลบอยู่ข้างใน
อ๋อมันไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ขึ้นแต่มันม้วนอยู่ข้างใน
อ๋อ
มันขนคุดเนี่ย
ครับ
ก็ไม่เป็นไรปล่อยไว้
เดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้
อ๋อ
ดึงออกไปเลยเพราะไม่ต้องอ๋ออ๋ออะไร
เหรอฮะ
เอาเอา MRI
อันนี้ก่อนผ่าตัดที่เราเจอ
เนื้องอก
เนื้องอกครับ
ส่วนอันนี้วันนี้
อันนี้ของวันนี้
ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือเป็นน้ำ ที่อยู่บนผิวสมอง
ครับ
นะครับไม่มีผลอะไรส่วนไอ้ตัวที่เราผ่าตัดไปเนี่ยครับก็สังเกตว่ามันจะไม่เท่ากัน
ครับผม
เพราะว่าตรงนี้มันเคยเป็นเนื้องอกอยู่
ครับผม
นะครับก็ไอ้ไอ้บริเวณที่เป็นเนื้องอกเนี่ยก็หายหมดแล้วครับ
เกลี้ยงเกลี้ยงเลย
เกลี้ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถึงเวลากลับบ้านสรุปนะทุกคนเม็ดอะไรที่มันขึ้นในหัวผมเนี่ยก็คือผมของผมเนี่ยมันไม่สามารถงอกออกมาได้
อืมมันขึ้นแล้วมันก็เหมือนแบบมงเท่งตายอยู่ตรงนั้น
มัน เหมือนขนคุดอะไรอย่างเงี้ยสองเส้นนะคุณหมอดึงออกมาให้สองเส้นเลยก็โอเค
เหมือนขนคุดอะ
ทุกอย่างเรียบร้อยดีมากโล่งใจกันไปนะจ๊ะ
สบายใจกันไปนะจ๊ะ
ใช่ โอเคแต่ก็อย่าลืมนะผมเองก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีเหมือนเดิมออกกำลังกาย
เออหมั่นตรวจสุขภาพ
กินดีๆนอนดีๆคนก็ต้องทำอย่างนั้นเช่นกันเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของตัวเองนะครับ
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็หมั่นตรวจสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะทุกคนอ่ะ
สุขภาพจริงๆเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด
ถูกต้องเสียเงินเรื่องสุขภาพอะยังไงก็ถือว่าดี
เนาะ ก็เดี๋ยวของเราก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอคุณหมอใหม่อีกทีคือหนึ่งปี
อีกหนึ่งปีไปเลยจ้ะ
ไปกลับไปหาลูกกันไป
yes yes yes
โอ้โห
วันนี้มาเดินเล่นจ้า
นี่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 ดูนะดูนะดูนะว่ามีใครมาบ้างอ้าวสวัสดีค่ะ
เฮียเด็กที่อาเย่มอเตอร์ไซค์อาเย่
นี่
ก็ว่ามียายอยากไอ้ฉวย
คือหลายคนเนี่ยถามผมมาเยอะเหมือนกันมาอยู่บ้านเป็นยังไงบ้างเพราะว่าผมไม่เคยอยู่บ้านผมอยู่ตึกมาตลอดถูกไหมรู้สึก appreciate มาก
คนน่ะถามเยอะมาก อ้าว อย่าให้มาอยู่บ้านใหม่แล้วสมคิดล่ะ
อ่า
สมคิดยังอยู่คอนโดคนเดียวหรือเปล่าสงสารสมคิดเขานะ
อ่า นี่
สมคิดมาไหม
เดี๋ยวผมขอพูดว่า ผมน้อยใจเลยอ่ะเหมือนผมกับมากกี้ทิ้งพี่สมอ่ะผมกับมากกี้ไม่เคยทิ้งพี่สมนะผมรักเขามากผมจะให้ดูสิ่งนี้ครับ นี่นี่
แน่แน่แน
ถ้าผม่ไม่รักเขานะเขาไม่ได้รอยสักที่เป็นไซส์บิ๊กบึ้มขนาดนี้นะทุกคนผมบอกเลย
ใช่ แต่จะบอกสมคิดอะเขามีคนดูแลคนใหม่แล้ว
อ๋ออ่า
ไหนคนดูแลช่วยเอาสมคิดมาให้ดูหน่อยค่ะ
โอ้โห
คนดูแล คุณสองคนเป็นคนดูแลสมคิดเหรอคะเขาอยากปูปูหรือเปล่า
ไม่บู
ไม่ปูเหรอคะไหนถามเขาสิคะสมคิดอยากปูปูไหม
มึงไม่แบบบูบูนะ ไม่ไหม ไม่
เขาบอกว่าไงคะ
ไม่อยากบูบู
อ๋อเหรอคะโอเค
เอากลับกลับไปเจอ
งั้นเราพาเราเขาไปเดินเล่นไหมคะ
บู
ซิด
โอ้โห
คอย เห็นไหม
ก็โอ้ โอ้โห โอ้โห ใจเย็นๆโอ้โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห อ้าวพอแล้วกลับมาได้แล้วตอนนี้พระอาทิตย์จะตกแล้วได้เวลามื้อเย็นของพี่สมแล้วค่ะ อ่ะไม่มีใครฟังฉันเลยไม่มีใครฟังฉันเลย เล่นกันมันไม่มีใครฟังฉันเลยได้เวลามื้อเย็นของพี่สมเขาแล้วนะคะให้สมคิดพักแป๊บหนึ่ง
ว้าว
นี่เราใช้เป็น Smart Heart Power Pack นะจ๊ะ จะช่วยเติมพลังให้พี่สมเนี่ยเขาทำทุกกิจกรรมได้อย่างเต็มที่เล
โอ้โห
ย
คอยนะคอยนะ
สองสามเราต้อง โอเคเราตบมือเขานะ one two three
โอ
โอเค
้
นี
อันนี้คือพี่สมเขากินอะไรครับโอ้โหนี่คืออะไรครับเนี่ย
่
Smart Heart Power Pack สูตรสำหรับสุนัขโตพันธุ์เล็กเขามีกี่สูตรอะที่รัก
เขามีทั้งหมดสามสูตรแต่สำหรับสมคิดเนี่ยเลือกสูตรนี้เพราะว่าเขาเน้นโปรตีนสูงเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อื ม
Build Muscle Mass โอ้ยนี่มีนี่ด้วย Smart Heart Power Pack ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน
โอ้โหสมคิดดูสิหันมาแป๊บเดียวกินหมดแล้วจ้า
โอ้โห โอ้โหเกลี้ยงเลยอร่อยไหมครับ
คือขนาดของเม็ดที่แบบเป็นเม็ดเล็กกำลังดีอ่ะนางชอบมาก
กินเก่งขนาดนี้แต่ผมบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราต้องพาเขาไปเดินย่อยอีกสักนิดหนึ่งแล้วก็พาเขาเข้าแล้วเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยพลังใช้พลังงานสูงมาก
ใช่ และจะบอกว่าสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะให้สุนัขของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนมากินแบบพี่สมเนี่ยก็สามารถเลือกตามสูตรพันธุ์ของของแต่ละคนได้เลยนะแต่ว่าเรื่องคุณประโยชน์เนี่ยคือเราไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่า Smart Heart Power Pack เนี่ยเขาจัดเต็มอยู่แล้วนะจ๊ะ
นี่ผมว่าคุณแม่ก็จัดเต็มด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับพี่สมก็จัดเต็มมากเลยโอเคพี่สมเราไปเดินเราไปเดินย่อยกันดีกว่าและและ
แน่นอน สมคิดไปไหน
ไปไหนอะลูก
ไปไหนเนี่ย
เห็นกล้ามเนื้อเขาไหมตอนนี้เขาแบบรับรับอย่างเงี้ย
โอ้ย สุดๆเลยอ่ะ
อันนี้เขาเข้าบ้านไปแล้วใช่ไหม
เขาเข้าบ้านไปแล้ว
เอาเขาเข้าบ้านไปแล้วจริงๆด้วยผมเองเนี่ยคุณเองเนี่ยเรายังเลือกอาหารกินที่ดีเพื่อกับสุขภาพของเราถูกไหมเพราะฉะนั้นหมาเราก็ห้ามเมินนะจ๊ะเขาก็จะมีสุขภาพที่ดีและมีชีวิตที่อยู่ยาวนาน
อืม ใช่ อืม
สำคัญมากและช่วงหลังเนี่ยผมบอกเลยว่าผมสังเกตถึงผิวหนังและขนของเขา
อืม
ว่าไปในทางที่ดีขึ้นมากหลังจากที่เขากินอาหารตัวนี้นะครับ
อืม จริงที่เราเลือกตัว Smart Heart Power Pack เนี่ยเพราะว่าเขามี L-Carnitine นะจ๊ะที่ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อแล้วก็มี Organic Zinc กับโอเมก้าหกนะจ๊ะอันนี้เนี่ยช่วยเสริมเรื่องผิวหนังแล้วก็ขนให้กับเขานะจ๊ะเงางามเลยอื่
นี่ นี
ม
สำหรับใครก็ตามที่อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์นี้ไปให้กับสุนัขที่บ้านของคุณ
อืม
แบบพวกเราก็สามารถไปซื้อได้เลยตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือร้านเพชรช็อปนะครับสามารถซื้อได้เลยนะมีอีกสารนึงที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนก็คือว่าผมอ่ะแอบน้อยใจมากที่คุณบอกว่าผมมาไม่สนใจพี่สมแล้ว
อืม พ่อเนี่ยเขาทำบ้านให้สมคิดไว้อะอลังการมากที่สมคิดวิ่งกลับเข้าบ้านไปเมื่อกี้นี้คือแบบว่านางรักบ้านนางมาก
เขาจะกลับบ้านเขา
นางอยากกลับบ้านของนางนาง love บ้านของนางเองใช่
นี่เขามีเก็บของนะทุกคน
ใช่ เขามีห้องเก็บของของตัวเอง
ไม่ได้เล่นๆนะโอ้โหบอกเลยว่าเต็มที่กับพี่สมแน่นอนถ้าเกิดใครอยากรู้นะครับผมคอมเมนต์มาเยอะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับบ้านของเราด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เอ้าบ๊ายบายหรือยังครับ บ๊ายบายยังลูก